สับปะรดส้มแตงโมมะละกอเอ้ยงองอก่อนงอก่อนงอแตงโม
ตาย ไม่ไม่ ไม่
เอาทำไมได้อยู่
แดก แดก
อันนี้ชอบของกู
ไม่ใช่เราไม่เข้าใจ
มึงอะพี่ มึงนั่นแหละไม่เข้าใจพี่ไอ
รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบกะทิขึ้นมาเลย
อุ้ย
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท้นะครับวันนี้เปอร์มากินข้าวกับเพื่อนที่บ้านของเพื่อนนะครับอยู่ๆก็อยากจะชวนเพื่อนมาเล่นเกมวงเหล้าของไทยซึ่งตอนนี้ก็คือเพื่อนรอไม่ไหวแล้วอยากจะรีบมาเล่นเกมกับเปอร์มากๆเลยตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับเปอร์ก็อ่ะรีบมาเลยนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มารวมตัวกับเพื่อนเพื่อนกันแล้วนะครับทุกคนอย่าถามนะครับ
Energy สูง
ทุกคนอย่าถามอย่ามาเซลนะครับทุกคนก็คืออยู่ใน Channel JUSTPer เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมวงเหล้าเราก็ไม่รู้ว่าชื่อของเกมนี้ชื่ออะไรแต่ไม่เป็นไรเราก็จะเล่นให้ทุกคนดูนะครับใครแพ้คนนั้นก็ต้องกินกะทิเปล่าๆเลยหนึ่งช้อนนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ
กะทิหนึ่งช้อน เออ ผลไม้ก่อนแล้วกันนะ
เออผลไม้ก่อน
ส้ม
ส้มกล้วย
เอ่อพะพายา
อ่ะต้องบอกเขาบอกเขาก่อนนะ
等一下，你要你要重复，
ส้มกล้วยพะพายา
ส้มกล้วย
不，你要先重复他们每一个。
ส้มส้มกล้วย
ส้มกล้วยแล้วไง
ส้มกล้วย
ส้มกล้วยพาพายา
ผักพายามะละกอปะอืม
ส้มกล้วยปาปายาแตงโม
มะละกอ
ไม่ใช่เราไม่เข้าใจ
มึงอะพี่
อ้าว
มึงนั่นแหละไม่เข้าใจพี่ไอ้
ไม่ซึ่ง
ก็สมมติว่าฉันพูดว่าส้มแคทต้องพูดว่าส้มกล้วยไอ้นี่ต้องพูดส้มกล้วยมะละกอส้มกล้วยมะละกอแอปเปิ้ล
ส้ม
เออ
เอามาซ้ำกันไง
เออใช่ไง
แต่เมื่อกี้เธอพูดไปเลยเธอยังไม่พูดของฉันเลย
เธอพูดแตงโมไปเลยมันไม่ได้เธอต้องพูดทวนทั้งหมดทุกคน
อ่ะไม่ได้ทวนหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ทวน
ไม่ได้ทวน
เฮ้ย เหมือนเหมือนจะทวนอยู่
ไม่
เอา
นะ
ไม่ได้ทวน
ทวนไม่ได้ทวน
กูเถียงกูเถียงไม่ได้ทวน
อ่ะ
ทวนกูอยู่ทีมทวนกูอยู่ทีมทวน
แต่กูได้ยินนะ
นี่สองคนเนี้ย
ส้มกล้วยปาปายาแตงโม
มะละกอ
ไม่ได้ทวนเมื่อกี้เธอพูดไปเลยเธอยังไม่พูดของฉันเลย
เธอพูดแตงโมไปเลยมันไม่ได้กูเถียงกูเถียงมึงอะพี่
ทวน ฉันไม่ได้ยิน
ไปเรื่อยมากเลย
เอาใหม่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 
อ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน
มะม่วง
มะม่วง
แค่นี้เจ็บ
มะม่วงแก้วมังกร
มะม่วงแก้วมังกรส้ม
มะม่วงแก้วมังกรส้มแอปเปิ้ล
มะม่วงแก้วมังกรส้มแอปเปิ้ลมะละกอ
มะม่วงแก้วมังกรส้มแอปเปิ้ลมะละกอ กล้วย
มะม่วง แอปเปิ้ล
ไม่ใช่
เฮ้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 
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
ช้อนไป
ช้อนนะ
ช้อนกินเข้าไป
อันนี้หวานด้วย
อันนี้
อื
เอ้
มกลืนกลืนกลืนลงไป
ย
อร่อยว่าเราทำเอง
เออมายกที่สองเลยไหม
โอเค
เออ
อ่ายกที่สอง
ให้นางเริ่ม
อ่ะเริ่มที่พี่ไอมาสลับ
เออ
อ่ะผลไม้ใช่ไหม
กลับมา
เออ
ใช่
อ่ะมาสับปะรด
โอเค
สับปะรด
เออ
ส้ม
สับปะรด ส้มแตงโม
สับปะรดส้มแตงโมเงาะ
สับปะรดส้มแตงโมเงาะมะละกอ
สับปะรดส้มแตงโม มะละกอเอ้ยงองอก่อนงอก่อนงอแตงโม
ตาย ไม่ไม่ ไม่
เอ้าทำไมได้อยู่
แดก แดก
ไม่ได้
ไม่
อันนี้ช่องของกูเอ้
อ้าวกูออกเอาสิออกให้หมดเลย
ย อ่าแดกแดกกิน
เอาสิ กูลบคลิป
กินกินกิน
โทรศัพท์กู
ขอโทษครับทุกคนขอโทษอันนี้พูดเล่นนะครับ
เออยังไม่ถึงเล
ยังไม่ถึงยังไม่โดนยังไม่
ย
กูนั่งกูนั่งท้อง
โดน
อืมอร่อยอร่อยนะอร่อยจริง
กันละ
อร่อยใช่ไหมเห็นไหม
อ่ะเออ
อร่อยสามสี่
สามสิ
พีช
โอ้โหตอแหลตอแหล
แล้ววนมานี้ถูกไหม
เออ
พีชสตรอเบอรี่
เออ
เออ
เอาผลไม้ตอแหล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  เอาผลไม้ตอแหล
พีชสตรอเบอรี่เมลอน
Peach, strawberry, melon,
เออ
orange.
เอ้ย
พีชสตรอเบอรี่เมลอน orange ราสเบอร์รี่
เอ้ยราสเบอร์รี่
กูตายแล้วมึงอะ
สัตว์เอ้ย Peach strawberry melon orange raspberry blueberry
เอ้
ง่ายแล้วนะง่ายนะเบอร์รี่
ย
พีชสตรอเบอรี่เมลอน orange ราสเบอรี่บลูเบอรี่อ๋อ
ทำไม
ผัดผัดไทยอ่ะ
สอง ผัดไทยอ่ะ
เอ อผัดไทยอ่ะ
เออ
โอเค
อ่าได้นึก
มึงตาย
โอเคแดกเลยค่ะ
ผลไม้ตอนแหล อายังลองก่อน
พีชสตรอเบอรี่แล้วก็
เอามึงกินเถอะ
กินเถอะ เมลอน
เมลอน
เออเมลอน
พีชสตรอเบอรี่เมลอน
เมลอน
เออมึงเก่งมึง
orange ราส
orange
เก่ง
เบอร์รี่บลู
ราสเบอร์รี่
เออ
เบอร์รี่พา
บลูเบอร์รี่
เออ
ไทยอ่
พาพาย
เอ
ะ
อมึงเก่งใช่
า
เราไปเล่นได้ไม่ได้รอบหนึ่งเลยอ่ะ
ไหม
ไม่กูว่าแต่พอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษสึกมีสติ
เออ
ต่อมา topic ที่สองนะครับเราจะเล่นจังหวัดในประเทศไทยนะครับผมยากไหมครับทุกคน
เออ ยา
อ่า บอกก่อนนะหัวหินไม่ใช่จังหวัดนะ
เอออามามาจังหวัดดีเปอร์
เอ อ หาดใหญ่ไม่ใช่จังหวัดนะ
แล้วหัวหินอยู่แล้วหัวหินอยู่จังหวัดอะไร
ฟังดีอย่าตอบนะ
อยู่ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบประจวบ
ประจวบประจวบ
ประจวบ
ประจวบ
ไม่มี
อุดมสุขอะนะ
กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวทีอุดมพูดพูดให้เต็มปะ
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
เฮ้ย
อ่ะ
มหิน
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน
มาเล่นเกมใหม่
ทราอยุธยา
เราไม่ใช่ อาเกมใหม่
เกมไทยพูดนี่
อ่ากรุงเทพละกันกรุงเทพ
กรุงเทพสมุทรปราการ
อืม
กรุงเทพสมุทรปราการ สระบุรี
อืมเริ่มไปไกลแล้วได้
กรุงเทพสมุทรปราการสระบุรีนครปฐม
โอเคกรุงเทพสมุทรปราการสระบุรีนครปฐมอยุธยา
กรุงเทพสมุทรปราการ ไม่ไปเรียนสระบุรีนครปฐมอยุธยาสุโขทัย
ยากละ
กรุงเทพนครปฐม
ตายตาย
เอา
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ประกัน
กูยังยังไม่ถึงกูสระบุรีอ่ะแดกค่ะกะทิอ่ะ
เออ
หมดแล้วมั้ง
โน่บอกไว้รหัส
อ๋อ
อืม
อ่ะ
เอ้สุพรรณบุรี
โอ้โห
นครราชสีมา
โคราชใช่ไหมโคราชใช่ไหม
สุพรรณบุรีไปไหนล่ะ
เออทำไมไม่ซ้ำล่ะ
เฮ้ยมึงแดกเลยสุพรรณบุรีไปไหนล่ะกูสุพรรณบุรีก่อนแล้วไงมึงก็
แต่ หยุดหยุดฟัง
ฟัง
ตะกี้เขาก็ไม่ซ้ำกันตะกี้คนไอ้
สาม
ซ้ำเหรอ
ซ้ำหมด
อีออมึงหลอนเลย
โทษอ่ะเอามาดิกินก็ได้กินก็ได้กินก็ได้
แล้วมันมันให้มึงกูอยู่นะมันมันวิ่งกูก่อน
แดกค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่มีสตินะ
เอออ่ะโยเริ่ม อีเกมไม่ต้องละ
จันทบุรี
จันทบุรีอะมันอะ
กูกู
เออ
จันทบุรีสระบุรี
ตอบมันเดิม
เออบุรีบุรีโอ้ย
จันทบุรีสระบุรีนนทบุรี
เออ
จันทบุรีสระบุรีนนทบุรีราชบุรี
เฮ้ยกูสับสนไปหมด
จันทบุรีสระบุรีนนทบุรีราชบุรีบุรีรัมย์
เออ
จันทบุรีสระบุรีเอ่อ
กูเปอร์ตายเชื่อกู
เฮ้ยอะไรบุรีเดี๋ยวนะ
อย่าอยากเล่นเองนะ
จันทบุรีราชบุรีสระบุรี
ค่อยๆอ่ะค่อย
เออ
ๆตอนแรกกูคิด
เดี๋ยวนะขอป้าย
ไม่ไม่ถึง
ตัวอักษรแรก
ไม่ใบไม่มีการใบอย่ามาใบ
กูเป็นต่างชาตินะ
ไม่เกี่ยวเรื่องของมึง
เปอร์ตายก่อน
อยู่เลย
หก
พูดเนิน
ห้า
สี่
สุพรรณบุรีปะนี่นี่จันทบุรี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สระบุรี
เออไม่ใช่สุพรรณ
เออ
ไม่ใช่สุพรรณ
ใกล้ๆสุพรรณ
ใกล้ๆสุพรรณ
ห้า
สี่
สามสี่
เออติดเลย
สาม
มีทุเรียน
สอง หนึ่ง
แด
แด
ก
อุดรราชธานี
นนทบุรี
อ๋ออ๋อ
แดก
เหมาหรอกะทิวันเนี้ย
เหมา
ไม่ต้องพูด
ช่องใครใครแดง
เออช่องใครใครแดก
สนุกมากเลยสนุกไหมครับทุกคนเออ
เมากะทิไหม
กูดูแลหมา
เมากะทิไหม
เป็นไงบ้างน้ำ
เมากะทิไหม
คือรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบกะทิขึ้นมาเลย
อุ้ย
ชอบกัน
ชอบกัน
อยากกินกะทิใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่ากะทิแบบกะทิที่แบบราดกับ
เรากูถามกูไม่ได้คิดอะไรนะ
ราดกะทิแบบ
เลิกลักเลิกลัก
ขน ม
สัญสัญญาได้ว่าไม่มีใครคิดไปในแง่ไหนเลย
เออใช่ไงแล้วแล้วเอออย่าไปบ่งชี้อะไรเอออร่อย
อร่อย อร่อย โอเคโอเค
ก็วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนมากเลยนะครับ ที่มาร่วมจอยกับเปอร์หวังว่าทุกคนแบบรู้สึก
สนุก
เออ enjoy ใช่
เพราะว่าน้องเราก็จะกลับไทยแล้ว
อันนี้ก็คือส่ง
ก็เลยมาเล่นส่งท้าย
ใช่ รวมตัวกันอย่างเงี้ยเอออ่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับก็
ไม่ต้องไปกด
ไม่ต้องกดค่ะ
ไม่ต้องกด
ไม่ต้องกด
กด report
พี่พอดไม่ต้องไปกดมาแล้วจริงๆไม่ต้องไปกด
นี่นะครับก็คือปกติเพื่อนจะทำยังไงกับเปอร์นะครับก็เป็นอย่างนี้แหละก็คือ
อะไร
อ๋อใส่ร้ายเหรอ
เออ
ก็ไม่ได้ว่าใส่ร้ายนะก็คือแบบ
เธอใส่ร้ายพวกฉันว่าเธอเป็น
เฮฮา
พจมานเหรอโดนกลั่นแกล้ง ฮาเปอร์เธอจะเรียกคะแนนความสงสารจากคุณผู้ชมเหรอ
ก็คือเฮฮาอย่างนี้นะครับ พอเปอร์อยากจะแกล้งเพื่อนก็ต้องสู้นะเปอร์ต้องสู้
อืมแล้วสู้พอหรือยัง
โอเคแค่นี้แหละก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับใน Channel JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย